ครับการประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะครับเป็นที่ รวมตัวของผู้นำ ของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับที่มาประชุมกันที่ สำนักงานองค์กรสำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กนะครับวันนี้เป็นวันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน ช่วงเช้าเป็นช่วงของพิธีเปิดนะครับประธานสมัชชาสหประชาชาตินะครับ ผู้นำประเทศต่างๆนะครับก็จะมีการเรียงลำดับในการกล่าวสุนทรพจน์นะครับในภาพรวมผู้นำต่างๆให้ความห่วงกังวลนะครับเรียกร้อง ถึงการแก้ไขปัญหาทางด้านความขัดแย้งทางการเมืองกรณีความขัดแย้งการสู้รบนะครับในหลายๆกรณีทั่วโลกนะครับ เรื่องของผลกระทบที่เกิดจากการโลกร้อนนะครับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วโลกนะครับก็เป็นประเด็นที่หลายหลายๆประเทศให้ความสำคัญตรงกันนะครับ
ในในส่วนของไทยนี่คือจะมีการกล่าวในวันไหน
ครับท่านหัวหน้าคณะผู้แทนไทยคือท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยนะครับ มีกำหนดกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับของเวลาของที่นิวยอร์กนะครับในช่วง ช่วงสายๆนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยงนะครับ ประเด็นที่ประเทศไทยจะให้ความสำคัญแน่นอนครับก็เป็นเรื่องของการ ใช้ทรัพยากร ในในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับส่วนที่สองเป็นเรื่องของการน่าจะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับ เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับในกรอบของสหประชาชาตินะครับส่วนเรื่องที่สาม เราก็ให้ความสำคัญ กับเรื่องการแสวงหาความร่วมมือในการก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมืองทางสังคมนะครับที่ ที่มีอยู่ขึ้นในประชาคมระหว่างประเทศในเวลานี้นะครับ นอกจากนั้น ผมคิดว่าประเทศไทยก็คงใช้ความสำคัญกับเรื่อง ความร่วมมือทางด้านสาธารณสุขนะครับทางด้านสุขภาพซึ่งเรามีบทเรียนนะครับเรามีขีดความสามารถที่เป็นที่ยอมรับนะครับของประชาคมระหว่างประเทศเราได้รับการจัดอันดับ มาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขถึงระดับหกของโลกนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ประเทศไทยคาดว่าจะได้มีการแบ่งปันนะครับประสบการณ์บทเรียนกับ ประเทศต่างๆในสหประชาชาติครับ
ถ้าครับอย่างการที่เราจะเป็นเจ้าภาพเอเปคช่วงปลายปีนี้เราจะใช้โอกาสตรงนี้ ด้วยไหมในการที่จะขับเคลื่อน
ประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงนะครับเป็นหนึ่งในประเด็นหลักของสหประชาชาติของเอเปกนะครับที่เราที่เรา ผลักดันนะครับเราได้รับการยอมรับนะครับคือเรื่องของการเชื่อมโยงการกลับมาเดินทางอย่างปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีความร่วมมืออย่างเช่นจะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านการฉีดวัคซีนนะครับการแลกเปลี่ยนข้อมูลของการตรวจสอบ การการเดินทางอย่างปลอดภัยในช่วงหลังโควิดนั้นเราจะทำได้อย่างไรก็จะมีรายละเอียดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่เราให้ความสำคัญ ในในกรอบเอเปกด้วยนะครับในกรอบสหประชาชาติด้วยครับ